ค่ะตอนนี้นะคะท่านเชียร์ดอกไม้ได้เลยนะคะช่อดอกไม้
ครับ พบกับผู้ประกวดหมายเลข10ครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข10ได้แก่นางสาวจตุพรชุ่มชื่นชื่อเล่นชื่อน้องโมครับ ผู้สนับสนุนการประกวดในครั้งนี้ได้แก่เทศบาลตำบลหาดเสี้ยวเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ตอนนี้นะคะ แรงเชียร์ของเรามาเป็นระยะระยะเริ่มเข้มข้นขึ้นทุกครั้งแล้วนะคะทุกทีแล้วนะคะ ก็จะมีการเดินอีกหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ
ครับท่านผู้มีเกียรติครับอย่าวิ่งหนีไปไหนนะครับเพราะว่าถึงสายฝนจะโปรยไปเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานชาวอำเภอศรีสัชนาลัยครับผม
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 11